บทที่ยี่สิบสอง
ทูตสวรรค์ชี้ให้ข้าพเจ้าดูแม่น้ำแห่งชีวิต น้ำใสเหมือนแก้วผลึกไหลจากพระบัลลังก์ของพระเจ้า และของลูกแกะ ต้นไม้แห่งชีวิตขึ้นอยู่กลางลานของนครนั้น และบนสองฝั่งแม่น้ำ ต้นไม้เหล่านั้นออกผลสิบสองครั้ง คือให้ผลเดือนละครั้ง ใบใช้เป็นยารักษาโรคของนานาชาติ คำสาปแช่งจะไม่มีอีกต่อไป พระบัลลังก์ของพระเจ้าและของลูกแกะจะอยู่ในนครนั้น บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์จะกราบนมัสการพระองค์ เขาจะเห็นพระพักตร์ของพระองค์ และจะมีพระนามของพระองค์บนหน้าผาก จะไม่มีกลางคืนอีกต่อไป เขาเหล่านั้นไม่ต้องการแสงตะเกียงหรือแสงอาทิตย์อีก เพราะพระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้า จะทรงส่องสว่างเหนือเขาทั้งหลาย เขาจะครองราชย์อยู่ตลอดนิรันดร ทูตสวรรค์กล่าวแก่ข้าพเจ้าว่า ถ้อยคำเหล่านี้เป็นจริงเชื่อถือได้ องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าผู้ทรงดลใจบรรดาประกาศก ทรงส่งทูตสวรรค์ของพระองค์ มาแจ้งให้บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์รู้ถึงสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในไม่ช้า พระเยซูเจ้าตรัสว่า เราจะมาทันที ผู้ที่ปฏิบัติตามถ้อยคำของการประกาศพระวาจาในม้วนหนังสือนี้ย่อมเป็นสุข ข้าพเจ้ายอห์นได้ยินและได้เห็นสิ่งเหล่านี้ เมื่อข้าพเจ้าได้ยินและได้เห็นแล้ว จึงคุกเข่าลงกราบนมัสการทูตสวรรค์ที่แสดงสิ่งเหล่านี้แก่ข้าพเจ้า แต่เขากล่าวแก่ข้าพเจ้าว่า อย่าเลยข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเหมือนกับท่าน และเหมือนกับพี่น้องของท่าน คือบรรดาประกาศกและผู้ที่ปฏิบัติตามถ้อยคำของม้วนหนังสือนี้ จงนมัสการพระเจ้าเท่านั้น ทูตสวรรค์เสริมอีกว่า อย่าประทับตราปิดถ้อยคำแห่งการประกาศพระวาจาของม้วนหนังสือนี้ เพราะเวลาใกล้มาถึงแล้ว ให้คนอธรรมทำความอธรรมต่อไป ให้คนชั่วทำชั่วต่อไป ให้คนชอบธรรมปฏิบัติความชอบธรรมต่อไป และให้ผู้ศักดิ์สิทธิ์บำเพ็ญความศักดิ์สิทธิ์ต่อไป พระเยซูเจ้าตรัสว่า เราจะมาทันที และจะนำบำเหน็จรางวัลของเรามาด้วย เพื่อตอบแทนแต่ละคน ตามกิจการของเขา เราคืออัลฟาและโอเมกา เป็นเบื้องต้นและบั้นปลาย เป็นปฐมเหตุและอวสาน ผู้ที่ซักเสื้อของตนก็เป็นสุข เขาจะมีสิทธิ์กินผลจากต้นไม้แห่งชีวิต และผ่านประตูเข้าไปในนครนั้นได้ ส่วนคนอื่นๆคือสุนัข บรรดาผู้ใช้เวทมนต์คาถา ผู้ล่วงประเวณี ฆาตกร ผู้กราบไหว้รูปเคารพ และทุกคนที่รักและปฏิบัติตามความเท็จจะต้องอยู่ภายนอก
บทส่งท้าย
เราเยซูส่งทูตสวรรค์ของเรามาเป็นพยานแก่ท่านทั้งหลายถึงเหตุการณ์เหล่านี้เกี่ยวกับพระศาสนจักรต่างๆเราเป็นรากเหง้าและเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิด และเป็นดาวประจำรุ่งอันสุขใส พระจิตเจ้าตรัสพร้อมกับเจ้าสาวของลูกแกะว่า เชิญเสด็จมาเถิดผู้ฟังจงทูลว่าเชิญเสด็จมาเถิด ผู้กระหายจงเข้ามา ผู้ที่ต้องการน้ำแห่งชีวิต จงดื่มน้ำนั้นโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆข้าพเจ้ายอห์นเป็นพยานยืนยันแก่ทุกคน ที่ได้ยินถ้อยคำแห่งการประกาศพระวาจาของม้วนหนังสือนี้ว่า ผู้ใดเพิ่มเติมถ้อยคำที่เขียนไว้แล้ว พระเจ้าจะทรงเพิ่มภัยพิบัติที่เขียนไว้ในม้วนหนังสือนี้แก่ผู้นั้น ผู้ใดตัดถ้อยคำแห่งการประกาศพระวาจาของม้วนหนังสือนี้ พระเจ้าก็จะทรงตัดผู้นั้นไม่ให้รับส่วนแบ่งจากต้นไม้แห่งชีวิต และจากนครศักดิ์สิทธิ์ดังที่เขียนไว้ในม้วนหนังสือนี้ พระเยซูเจ้าผู้ทรงเป็นพยานถึงเหตุการณ์เหล่านี้ตรัสว่า ใช่แล้วเราจะมาทันที อาเมนข้าแต่พระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าเชิญเสด็จมาเถิด ขอพระหรรษทานของพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายเถิดอาเมน